Audio Jungle. Audio Jungle.
ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ขอแนะนำตัวครับ ชื่อณัฐพงษ์ดวนใหญ่นะครับ เคยรับราชการตำรวจนะครับ มา 9 ปีนะฮะ ก็รายได้ก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็เลยมองหาโอกาสใหม่ ๆ ที่จะ ทำเงินเพิ่มนะฮะก็เลยสอบเปลี่ยนสายงาน ไปเป็นปลัดอบตนะครับ ก็ทำงานได้พักหนึ่งนะครับ ก็มองหาโอกาสใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ สอบเข้าทำงานที่ธนาคารออมสินนะครับ ก็ได้เข้าทำงานแล้วก็ ทำงานมาร่วมระยะเวลา 20 ปี แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะทำรายได้เพิ่ม เพราะว่าผมเป็นคนที่แสวงหาโอกาสอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ทำงานตั้งแต่เป็นพนักงานระดับล่างๆนะฮะไต่ระดับขึ้นมาจนเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาขานะครับ ซึ่งก็ ดูแลงานด้านสินเชื่อมาตลอดนะครับ ก็เห็นผู้คนมากมาย ไม่ว่าข้าราชการพ่อค้าแม่ขายหรือนักธุรกิจก็มาขอสินเชื่อ คนก็เอาไปลงทุนก็ประสบผลสำเร็จ บางคนก็เอาไปลงทุนแล้วก็ขาดทุนก็มีนะแล้วก็โดยเฉพาะข้าราชการนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านการลงทุนนะฮะก็กู้ไปก็ไปใช้จ่ายแล้วก็หมดไป แต่เมื่อได้เจอโอกาสทางธุรกิจ โดยการแนะนำของท่าน upline ครับท่านปลัดสวัยคำภักดีที่อยู่ยโสธรนะครับ แล้วก็มี Line of Sponsor ที่ให้คำแนะนำช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ท่านชาญศักดิ์ชิดดี ท่านอนุรักษ์ภัคลินชิดดี ท่านวิวรยาจารุวงศ์นะฮะท่านปลัดเศรษฐพงศ์พิษดวงพุทธ แล้วก็ท่านโค้ชนะฮะผู้ยิ่งใหญ่ของเราครับ ท่านเพชรจราดเพชรจตุพรดวงพุทธนะครับ เปิดคอร์สอบรมต่างๆ ให้พวกเราได้เรียนรู้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ผมก็เรียนรู้ลงมือทำร่วมทีม จนสามารถแตะรายได้ ใช้เวลาเพียง 6 เดือนสามารถแตะรายได้แซงเงินเดือนที่ทำมากับแบงก์กว่า 20 ปี ซึ่งทำให้มั่นใจเชื่อ ศรัทธาแล้วก็ ตั้งใจทำอย่างจริงจังนะครับ เพียงแค่ปีกับ 4 เดือน ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความเชื่อความศรัทธาอย่างแรงกล้า นะครับสำหรับในธุรกิจ BUG and BRP นะครับ ซึ่งมีระบบที่ Success นะฮะ ใครทำไม่เป็นเข้ามาเรียนรู้สักพักก็จะทำเป็นนะฮะสำหรับท่านที่กำลังมองหาโอกาสอยู่ ผมอยากแนะนำ ธุรกิจนี้เลยครับ BUG ด้วยระบบ Big List Program สุดยอดนะฮะ ไม่มีความเสี่ยงใดๆนะฮะลงทุนแล้ว ถ้าได้สินค้าได้ช่องทางทำเงิน นะฮะ ไม่มีความเสี่ยงนะฮะโดยเฉพาะในยุค โควิดนะฮะที่ยัง ไม่สงบอย่างเต็มที่นะครับก็อยากแนะนำนะทุกท่านที่ กำลังมองหาโอกาสนะครับเรามีหลายช่องทางนะฮะ มี upline มีโค้ช มีคนที่จะคอยช่วยเหลือให้ท่านทำแล้วก็ทำอย่างถูกวิธี ไม่ให้ลองผิดนะฮะให้ทำถูกเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นนักวิเคราะห์ธุรกิจมาก่อน นะฮะขอยืนยันการันตีว่าธุรกิจ BUG ด้วยระบบ BRP นะครับ สุดยอดนะฮะต้องขอบคุณท่าน ประธาน ท่าน CEO นะฮะท่านภัทรชาติวรรษาที่สร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาเพื่อคนไทย โดยเฉพาะเลยนะครับ ใครทำไม่เป็นมาเรียนรู้สักพักก็จะทำเป็นแล้วก็มีรายได้นะครับ นะฮะแล้วก็ขอบคุณท่าน อำนาจวรรษาผู้ดูแลระบบนะฮะ วิธีการทำเงินสอนให้เราตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่เรายังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ จนทำเป็นแล้วก็ทำเงินได้นะครับแล้วก็ขอบคุณท่าน EC สอนแสงนะครับที่ ดูแลผลประโยชน์ให้กับสมาชิก BUG นะครับ ด้วยความตั้งใจเต็มใจแล้วก็ เท่าที่ผม ศึกษาแล้วก็ทำมานะฮะ ผลประโยชน์ของพวกเราทุกรหัสทุกสมาชิก ไม่เคยตกหล่นหายไปไหนครับต้องขอบคุณท่าน EC เป็นอย่างสูงนะครับที่ดูแลนะฮะ ในฐานะที่ผมเป็นนักวิเคราะห์ธุรกิจแล้วก็ วิเคราะห์ ธุรกิจตั้งแต่เล็ก จนใหญ่นะฮะระดับประเทศก็ ถือว่าธุรกิจนี้สุดยอดมากครับสำหรับทุกท่านที่ อยากจะ เข้ามาศึกษาเรามีหลายช่องทาง ติดต่อผมก็ได้ที่เบอร์โทร 0902455584 โทรมาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำและช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ทาง ยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดมุกดาหารนะครับซึ่งเป็นทีมงานเราเติบโตมากทางโน้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะฮะ เข้ามาศึกษาแล้วก็ มาเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ ปลดหนี้ไปด้วยกันนะครับธุรกิจ BUG และ BRP ตอบโจทย์นะครับในเรื่องรายได้นะครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาก็ แม้ในสถานการณ์โควิดนะครับทุกคน ไม่กล้าออกจากบ้านนะฮะแต่เราสามารถทำรายได้ถึง 127,000 บาทนะครับนี่คือสุดยอดของระบบที่ success นะครับก็เดี๋ยวนี้เป้าหมายนะครับก็ตั้งใจว่าจะพิชิตเงิน150,000นะครับในฐานะ Eagle One แล้วก็จบ Silver Star ปลดหนี้ให้หมดภายในปี 63 อย่างแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.